แค่จับมือกับพี่ก็จับมือกับน้องไป ถอดแมสออกก่อนออกไหม ว่าปลดปล่อยความอิสระอ้าวมีเพื่อนมาด้วย เอามือยื่นตรงๆเลย ว้า ไม้ไปวนมาอีกรอบนึงแล้ว ว้าย หมุนเลยลูก